ตั้งแต่เปิดคาเฟ่นะคะ ก่อนจะนอนก็หาอะไรดูค่ะ ว่าจะเอาอะไรมาตกแต่งคาเฟ่เพิ่มเติมนะคะ แล้ววันนี้ของที่สั่งไปก็มาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะมาแกะกล่องให้ดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ร้านนะคะ
พอดี
โต๊ะไม่พอค่ะ คุณหลังก็เลยทำกันสั่งมาเพิ่มอีก สามตัวยังไงก็ต้องสั่งมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะโต๊ะอันนี้คือดีค่ะ
เดี๋ยว
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณกวางก็สั่งมาให้ส่งมาแบบนี้เลยนะคะ
คน
เดี๋ยวเราจะต้องทำกันประกอบเอง เดี๋ยวน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำกันแกะแล้วก็ให้คุณหลังนะคะ เป็นคนประกอบเลยโต๊ะทั้งหมด
ค่ะ
สาม ตัวนะคะ ได้รับของครบค่ะ อุปกรณ์ก็ครบทุกอย่างนะคะเวลาสั่งอะไรนะคะ
คะ
ก็ต้องเช็คดูตลอดค่ะว่าได้ของครบหรือเปล่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องมดรอนานมากๆค่ะ
และ
ต้องรอของเป็นเดือนเลยนะคะ มันคืออะไรนะคะ
คะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ดูค่ะ
จากกล่องนะคะเดาไม่ถูกเลยค่ะ พอแกะออกมาเท่านั้นนะคะอ๋อรู้แล้วสั่งจนลืมเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเดือนๆเลยค่ะนั่นก็คือชั้นกระถางใส่ดอกไม้นะคะซื้อมาเพื่อเอามาตกแต่งคาเฟ่นะคะ
พี่ คะ
เป็นมุมเล็กๆนะคะให้พี่ๆได้ถ่ายรูปกันตอนนี้คุณหลังตั้งใจประกอบโต๊ะแล้วก็ชั้นวางกระถางมากๆเลยน้องมดนะคะสายใช้กำลังค่ะยกโต๊ะไปเลยนะคะนี่ค่ะพี่ๆเป็นชั้นกระถางดอกไม้ที่น้องมดชอบมากๆตอนนี้นะคะ
ตอนค่ะ ส่วน คะ แต่
ดอกไม้ยังไม่มีค่ะเดี๋ยวน้องมดจะไปลองเอาดอกไม้ที่อยู่หน้าคาเฟ่มาใส่ดูนะสีสันก็จะดูสดใสขึ้นมาเลยว้าวพอใส่ดอกไม้เข้าไปเท่านั้นนะคะ
คะ ว้าว
ทุกคนดูน่ารักขึ้นจริงๆส่วนน้องยินดีตัวแสบนะคะ
ค่ะ
เห็นอาโมทำอะไรนะคะ ก็อยากจะมาช่วยด้วยตลอด แต่ดอกไม้ของน้องมดนะคะ ยังไม่พอค่ะสงสัยต้องไปหาซื้อมาส่วนชั้นนี้นะคะน้องมดจะวางตรงไหนนะคะ
เพิ่ม
เดี๋ยวน้องมดจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันค่ะ